สวัสดีครับผมและตอนนี้ก็อยู่รายการวีสเปซนะครับ รายการที่หาสาระอะไรดีไม่ค่อยจะได้เลย ส่วน อี พี นี้ เราแอบกันในพงหญ้ากันก่อน
ไม่ใช่นะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเอา skill skill หนึ่งอะใช้ skill ได้ป่ะเรียกว่าคาถาแล้วกัน เป็นคาถาสำหรับล่องหนหายตัวนะครับผม หายตัวได้ทั้งเอ่อทั้งอาวุธในมือนะฮะแล้วก็ทั้งตัวเราเลยนะครับ โดยที่เจ้าไอ้คาถานี้นะมันมีชื่อว่าหนึ่งนะผมหาครับ มีชื่อว่าอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่านี่เจอละ อ่ามันมีชื่อว่าคาถาล่องหนนะครับผม ร่างล่องหนกับคมดาบล่องหนเนี่ยเจ้าสองคาถานี้เลย มันจะอยู่ที่เดียวกันเลยก็คือในหอคอยเนี่ย มันจะเป็นหอคอยแบบหอคอยล่องหนเนี่ย แล้วส่วนที่อยู่ของเจ้าสองคาถานี้ก็จะอยู่บริเวณที่ราบสูงอัลตัสนะครับผมตรงบริเวณนี้เลย ที่เราเห็นมาอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลย โดยที่มาจากแท่นยกใหญ่เค้กทัดขึ้นมาแล้วนะก็จะตรงดิ่งขึ้นมาบนนี้เลย ตามเส้นทางนี้มาเนี่ย เราก็จะเข้าไปถึงตรงใจกลางที่เป็นรูปต้นไม้นะบริเวณนั้น โอเค ก็จะมีจุดพรอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งเนี่ยป่าชื่อป่าอะไรอุดมสมบูรณ์เหรอเนี่ย ขนาดนั้นเชียว ก็เดินตรงเข้ามานะจากจุดพรตรงนี้เนี่ย เดินตรงเข้ามาข้างในก็จะเจอหอคอยนี้ ซึ่งความจริงมันไม่มีนะฮะหอคอยเนี่ย มันยังไม่มีนะ อันนี้ผมเปิดมาแล้วรอบหนึ่งเนี่ย โอเค จะ mark จุดกันไว้ แล้วก็ไปลุยกันเลย ไป เอ่อโดยตามทางเนี่ยก็จะมี monster อะไรมากมายเนี่ย ก็จะมีไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนระวัง skill ของเจ้าตัวนี้ดีๆเนี่ย มันสามารถพ่นหมอกควันมรณะใส่เราได้นะทำให้เราม้วยมรณาได้เลยเนี่ยโดยที่ไอ้เจ้าหมอกควันเนี่ยถ้ามันเต็มก็คือมันจะติดฐานะ มรณะเลยก็คือตายทันทีเลยเนี่ย มันจะบังคับตายเลยอ่ะแล้วมันพ่นพิษมาแล้วต้องระวังนะ โอเค อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ไอ้เจ้าไอ้เจ้านี้มันเฝ้าอยู่นะมันก็คือดอกบัวเนี่ย อ่า แล้วก็เก็บดอกบัวไป ดอกบัวของมิเคล่านี่ใช้อัปเกรด ไอ้เจ้าพวก กระดิ่งของเราเนี่ยกระดิ่งเรียกวิญญาณของเรา เอ้หอคอยจอมเวทลวงตาถึงแล้วนะแต่หอคอยยังไม่อยู่เนี่ย หอคอยยังไม่มา อ่าเพราะงั้นเราต้องทำให้มันออกมาก่อนเนี่ย โอเค ในการที่ผมเนี่ยจะไป ตามหามันอีกตรงนี้ฮะ เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาแล้วถ้าเป็นจุดที่เรา
สวัสดีครับ
ถ้าถึงจุดของมันแล้วมันจะมันจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยโอเคแล้วก็ทำการ แตะเงามายาเนี่ยมันก็จะตายทันที แค่แตะเฉยๆ โอเค มันหายไปแล้วนะ ถือว่าเปิดได้แล้วจุดหนึ่ง แล้วเราก็ กลับไป ที่เดิมคืนนะอันนี้ผมจะ mark ไว้ให้ดูก่อน mark โอเค บริเวณนี้เลย ใครมาโดดตรงนี้ โอเค นี่คือจุดที่หนึ่งเนี่ย อ่าหาย โอเค เราจะไปจุดที่สองกัน จุดที่สองนี่จะอยู่ตรงหน้าทางเข้าของ ของหอคอยนี้เลยนะตรงนี้เลย นี่เราแค่แตะไปแตะเงามายาเนี่ย หายไป ส่วนเออมันจะมีแผนที่ด้วยนะเราต้องกดคุยตรงนี้เราจะได้เราจะได้แผนที่มาเนี่ย แผนที่ภาพลวงตาเนี่ย ปริศนาภาพลวงตา เนี่ยเราสามารถกดดูได้นะเจ้าแผนที่นี้ อ่านี่คือบริเวณที่สองเนี่ย ต่อไปบริเวณที่สาม เออรถหนึ่งนะฮะลืมอะอยู่ตรงไหนหาแบบหนึ่ง เออลืมนี่ไงอยู่ตรงนี้กด R ในการดูเนี่ยถ้าคนที่เล่นใน พี ซี เนี่ย โอเค บริเวณที่สามก็จะอยู่ข้างล่างฝั่งทางนู้นเลยเนี่ย จริงแล้วมันมันดูเหมือนไกลแต่มันไม่ไกลเนี่ย อาจจะดูเหมือนใกล้แต่มันก็ไม่ใกล้เนี่ยโอเคเราจะเดินผ่านในเจ้าพวกนี้ไปเลย หอคอยยาวเดี๋ยวมันจะอยู่บริเวณนี้เนี่ย ตรงไหนวะ เออเออน่าจะประมาณนี้ ประมาณทางขึ้นตรงนั้นแหละอ่า โอเคไป อย่าเชียวนะ ประมาณทางขึ้นตรงนี้แหละเราขึ้นไปเลย อ่ามันโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย โดยที่โอ้เอา โดนเฉยโดยที่เจ้าตรงนี้เนี่ยมันจะมันจะแอบเราอยู่นะมันกวนตีนสุดเลยตรงนี้ โอเค มันจะ มันจะอยู่แถวนี้แหละนี่มันจะอยู่ในนี้เลยในก้อนหิน กวนตีนมาก เดี๋ยวมันแอบอยู่ก้อนหินตรงนี้เลยมาร์คไว้ โดยที่ถ้าเราทำการตีก้อนหิน นี่มันจะโผล่ขึ้นมา นี่แอบอยู่ เนียนเชียวนะ เนี่ยเราก็กดไป ตอนนี้เราก็ทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ หอคอย ลวงตาทั้งสามจุดโอเค หนึ่งสองสาม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ ไปที่เดิมเนี่ย พวกม้ากลับไปเลย นี่ตามทางมา เกะกะฟันรู้ทีทีเฮ้ย ล้อเล่น มีกระรอกด้วยเว้ย ไปถึงแล้ว หอคอยอ้านี่ไงหอคอยโผล่ขึ้นมาละ โอเคเราก็ลงไป นี่ แอบอยู่งั้นเหรอ หอคอยเจ้าเวทลวงตาเข้ามาข้างในนี่โอ้โหรกมาก ไม่ได้เก็บกวาดมาหลายสิบปีแล้ว ไปซะหน่อย โอเค ต้องขึ้นไปนะข้างบน ปีนขึ้นไป ไม่มีแท่นยกต้องปีนเองเนี่ย ตรงนี้ข้างในอ่ะผมเคยถล่มดูหมดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย ต้องขึ้นไปข้างบน อ่ะพอขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะมีกล่อง กล่องของขวัญเนี่ย เปิดขึ้นมา เราก็จะได้ขึ้นมาแล้วนะ
Easy!
คาถาล่องหนของพวกเราข้างหลังนี้ก็จะเป็นไข่ดิสลาเนี่ย เอาไว้ คราฟไห ไหปลาแล้วมันสลบเนี่ย แล้วไอ้เจ้าคาถาล่องหนทั้งสองอันเนี่ยนะเราก็จำเป็นจะต้องใช้เอ่อ คาถานะครับผมในการร่ายมันออกมานะฮะ นี่ฮะแต่ผมใช้ไม่ได้สักอันเลยนะ ไม่ได้อัพมาเลย เอาละทีนี้เราก็จะมาดูที่คาถานะครับผมว่ามันต้องใช้อะไรบ้างอะ แล้วไอ้เจ้าคาถานี่เนี่ย มันจำเป็นจะต้องใช้อ่ะ ความฉลาด ในการใช้ประมาณสิบสองเนี่ยสิบสองกับสิบหก ถ้าดาบล่องหนเนี่ยจะเป็นสิบสองเนี่ยส่วนร่างล่องหนเนี่ยจะเป็นสิบหก เอ่อซึ่งผมยังไม่ได้อัพมาเนี่ย เนี่ยดูสถานะ status ของผมเนี่ยก็โอ้โหดูความฉลาดนี่มีแค่เก้าเองเนี่ยเรียกว่ามีความฉลาดเอาซะเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะไป ทำการเพิ่มมาเนี่ย
Two thousand years later.
โอเคครับผมอะ ตอนนี้ผมก็มี ความฉลาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย นี่ก็จะเป็น skill สอง skill นี้เลย อ่าโดยที่ผมจะใช้ไอ้คมดาบล่องหนก่อนเนี่ย แล้วไอ้เจ้าคาถาคมดาบล่องหนเนี่ยนะจะเป็น คาถาที่ใช้ได้กับเฉพาะดาบที่เป็นแบบ ไม่มีเท่าสงครามที่เป็นเวทนะหรือจะเป็นเท่าสงครามธรรมดา อย่างเงี้ยก็ได้นะเนี่ยอย่าง สุนัขล่าเนื้อเนี่ยสามารถใช้ได้นะผมส่วนที่เป็นแบบเวทอย่างน้ำแข็งกัด หรือจะเป็นดาบที่แบบ มี skill ติดตัวอย่างดาบนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้นะโอเคเราจะมาลองกันเลยไป เราจะมาทำให้มันหายไป ดาบมันหายไปแล้วนะ แต่ก็ยังฟันได้อยู่เนี่ย เพื่ออะไร ลองตีดูสิ อ่า หายไปอ้าวเฮ้ยมาไงเนี่ย เย็ดแค่หลบตีตีตีอ้าวบล็อกได้เหรอ สู้กระดาบของราชาหน่อยไหม นี่ แม่งตีมือเปล่า ท่วงแทงอ้าวแทงไม่ได้ โอ๊ย ที่มันสิเออฟันฟันล่องหนมองไม่เห็นแล้วสิ มันเอาอะไรฟันฉัน น่า มาได้ไง โอเค
โอเค
ต่อไปเราจะลองอ่ะร่างล่องหนดูเนี่ยผมจะลองอ่ะใช้ร่างล่องหนเนี่ยเดินเข้าไป อ่าในห้องบอสของ หมาสีชาติของราดากรนะโดยที่ใครที่เคยมาทางตรงนี้ก็จะรู้นะว่ามันเป็นยังไง มันลำบากสุดเลยเนี่ยในการเดินผ่านในเจ้าจอมเวทพวกนี้เนี่ย
หายตัว
โอเค เดี๋ยวลองเดินไปดูกัน ลองดูกันเลย เดินผ่านสบายๆเอ๊ะ เฮ้ย เห็นเหรอเนี่ย เอาเห็นเหรอเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย กูวินวอล์กอยู่เนี่ย กูหายตัวไม่ใช่เหรอวะเนี่ย เอา เอาเฮ้ย เอาเห็นหมดเลยเอา ไม่ไม่ได้เหรอเอา อ่ะอ่ะคือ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 หายตัวไม่ได้เหรอ อะไรของมันวะเนี่ยเราจะทำผิดวิธีนะอาจจะต้องลองใหม่
หายตัว
โอเค อาจจะต้องลองใหม่ฮะ ขอลองใหม่อีกสักสักครั้ง โอเคเดี๋ยวผมจะลองอ่ะ วาร์ปกลับไปลองใหม่อีกสักรอบ <laughs> ลองอีกสักครั้งใหม่ดูสิมันจะเป็นอย่างไร เมื่อกี้เราอาจจะทำผิดวิธีเนี่ยอาจจะต้องเอ่อนั่งย่องไปหรือเปล่า เออ โอเคอาจจะลองดูอีกรอบ หายตัว แล้วก็ย่องไปเนี่ย อาจจะต้องเป็นอย่างนี้ เทสหน่อยสิ อย่ารู้ตัวนะโว้ย กูอุตส่าห์ไปเอามา คาถา อันนะนี่ นี่ได้จริงๆด้วยมีคนย่องเหมือนเราด้วยฮะ แน่ เดินละ นี่โอ้โห ผ่านผ่าน หายตัว โอเค เป็นไง เป็นไง อ่ะ
Hello, motherfucker.
อ๋ออ๋อก็คือเดินเข้าไปใกล้ไม่ได้อย่างนี้เหรอโอ้โอ้ อ่ะ โอเค เราย่องได้นะเราหายตัวย่องได้นะ แต่ แต่เราเข้าไปใกล้มันไม่ได้ <laughs> โอเคเข้าใจละเดี๋ยวลองดูอีกทีสิ ไอ้ทำได้ดีกว่าเดิมเนี่ย โอเคจะลองดูอีกสักรอบนะ เพื่อ confirm
โอเค
โหลดเร็วดิ ตะกี้ตะกี้ก็คือมันได้ใช่ไหม แต่เราเข้าเดี๋ยวผมเข้าไปใกล้มันเกินไปเนี่ย โอเครออีกรอบ หายตัว ย่องแน่ เราสามารถย่องให้มันเงียบกว่าเดิมได้นะในการกดอ่ะ เฮ้ยเอ้า มันเดินชน <laughs> มันทำสมุดล้มได้ด้วยเหรออ่ะเก็บหลบใหม่ อ่ะโอเคเอาใหม่ อ่ะติดสถานะหายตัวอยู่ หายตัวรอบสอง อัลเทอร์เนตนะฮะในการเดินแบบย่องเบาที่สุด เนี่ยผ่านได้ง่ายๆอ้าวเฮ้ย อ้าวเห็นได้ไง ฮะ ไม่ควรจะเห็นนี่ อ่ะ รออีกรอบ จนกว่าจะได้แล้ว ตัว โอเค เดี๋ยวรอให้มันมาใหม่ก่อน โอเคจังหวะนี้ ย่องเบา ย่องเบาในความเงียบเนี่ยนี่ ตอนนี้เราจะไม่โดนเจ้าหนังสือนี้แล้วนะฮะ เราจะแอบตามหลังกันไปเลย
Surprise, motherfucker.
อ้าวเฮ้ย ไม่เห็นดิเอ้าเอ้าไม่เห็นดิ ไม่ควรจะเห็น มาทางนี้ละ เก็บของแทนแล้วกันเอาได้ม้วนคัมภีร์เฉย ตามมาวะ เอาตรงนี้มีกล่องด้วยเหรอ ได้อะไร โอ้ได้ของดี อันนี้ไปได้ไหม เอาไปได้เฮ้ย เออเปิดเจออะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้โอ้ ผมไปทำคลิปเปิดของเดี๋ยว ยังไงหลบ อืมไงฟาดโอ้ เฮ้ย ให้กูเข้าไป ไม่รู้แล้วไปมั่วละอ่ะ อะไรอ่ะเขาบอกจากนี้ไปกระโดดจะเป็นสิ่งจำเป็น กระโดดแล้วกันนะ ไปไหนแล้วเนี่ยตรงนี้ โอเค ไปได้ไหมไม่ได้ ตรงนี้ล่ะ ก็น่าจะไปได้ ไปต้องไปต่อนะ อ๋อ อ๋อมาเก็บดอกบัวเหรอ อ๋อ เอ๊ะตรงนี้ไปได้หรือเปล่า อ๋อข้างบน โอเคโดดโดดขึ้น มีอะไรโอ้มีของ เออกลาย กลายเป็นเก็บของเฉยเลยอ๋อได้หน้ากากมา อะไรวะเนี่ย ผมจะเดินคืน อะไรวะ อ้าวสรุป หายตัวไม่ได้ใช่ไหม <laughs> แล้วจะมี skill นี้ไว้ทำไมเนี่ย ฮะ โอ้ ไปได้ยังไง ก็ <laughs> แล้วจบไปแล้วนะกับ กับคลิปเก็บของเนี่ยซึ่งเอ่อ มีสาระหรือไม่มีสาระนี่ก็ไม่รู้เนี่ยเรื่องเดียวก็คือไม่มีสาระอะไรแน่นอนเนี่ย ดูจากสภาพแล้วโอเค วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เนี่ย ไม่น่ามีอะไรแล้ว โอเค ก็สำหรับใครที่หลงกลเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ฝาก subscribe หรือกดไลค์ให้ก็พอนะฮะไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ฮะ คลิปมันไม่มีอะไรให้แชร์นะฮะโอเค โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็อ้าวนั่งไม่ได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย มีอะไรเลย ไร้สาระจริง